พึบพับ เจอกันอีกแล้วครับท่าน อ่ะเปิดกล้องมาเจอพี่จ้าเล็ก มือนี่มีพี่นี่ สิบห้า มาหาวัตถุดิบ แหล่งวัตถุดิบ จากธรรมชาติเห็นแต่เคยเอาไปเฮ็ดกิน แต่ว่าหากบ่เห็นแหล่งผลิตมัน มา เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง สวัสดีครับไหม เอ๊ะเปิดคลิปไปสวัสดีครับไปเตี้ยล่ะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหูจักไหวงามเพิ่นพาไปหม่องอื่นไหวดีดีสวัสดีครับไหม อ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผมโอ้ยแล้วเลย ไปไปเบิ่งวัตถุดิบกันกับพี่จ้าเลยครับมื้อนี้ นะออก เดินทางเนาะ สวัสดีครับวันที่ละ สวัสดีครับก่อน ไปสวัสดีครับก่อนสิไป ไปเฮ้ยนะเออ <laughs> เอาโอเคครับผม รับทราบไปเดินทางไปเบิ่งวัตถุดิบกันว่ามีอย่างไรมื้อนี้ เจอกันครับคลิปนี้ยาวๆอันนี้เขาก็เดินลานเลาะมาพูดนะ หมากบัวแซวเลย ปลาที่เขาเคยมาเอาหมากบัวเบิ่ง อี พี ย้อนหลังก็ได้ อ่าเป็นหมากบัว ซึ่ง หัวานยังมาแรงมาเก็บ หมากบัวอยู่ พูดนะหน่วยแก่ๆมันเอาไปต้มโอ้ โหหลายหลายพุ่น ถ้าพูดได้แน่เห็นตาได้ดี เบิ่งซูมให้เบิ่ง พุ่นแต่หมากมันละ พุ่น หมากบัวครับ ไป จ้าเมื่อยบ่ ว่าสิพาไปเบิ่งไก่ไปกินก๋วยเตี๋ยว ได้ สหายมากนัดกันไว้สิมาเบิ่งเท่า ไปไปเบิ่งแรงวัตถุดิบ เท่ากันครับวันนี้โอเคหมูพึบมาพี่เลย อยู่ติดกันกับปลาปลาบัวพี่น้องอุ้ย แต่ละบัดยามกินก็เห็นเห็ดกินอยู่ว่าอยากหูว่าแรงเท่าเป็นแนวอะไร เลยพาเบิ่งแรงเท่าอะ ย่างเข้ามาเล่นกันเลยก็มาเบิ่งเท่าผมเคยเห็นอยู่บ่ นี่ พี่จ่า ลงเลย <laughs> มีแต่ขี้ตมเต็มหน้าว่าหยังไดรถติดลมก็ให้เพิ่นเข็น <laughs> เริ่มดันดันมาอันนี้ก็บิดรถใส่ยางคักดีเต็มหน้า <laughs> ห้องตาย <laughs> อืม เอาพลงมาถ่ายมาละ เอาลองเบิ่งวิธีการเอาเนาะ เห็นแต่เฮ็ดกินมาเนี่ย อี พี นี่คลิปนี้ก็เลยพามาเบิ่งว่าเอาแนวใดเฮ็ดแนวใดนะ บ่ได้หยังดอกแค่อยากมามาว่าสิมาแต่มื้อวานละมาหอมคำก่อน
เป็นหัวอยู่
อืม มีบ่
นี่มันเป็นหัวนี่
เพิ่นว่าเอาเป็นเงาเงาเดียวเท่านั้นเด้เพิ่นเอาเงาสองเงาน้ำมันต์เพิ่นมาเอา
เนี่ยยางมาน้ำมันกี่คนเนี่ย
เอาเอา ย่างไปก็บ่ได้ได้น้ำคุณ เอาอุ่นน่ะวิธีการเอาก็คือจะแบบนี้ พี่น้อง
ต้องว่ามีคน
เออต้องนิ่งๆเป็นแนวใดหัวมันเป็น
เป็นหัวอยู่ นี่ดิเงาไง
เงาเลยบ่ เพิ่นว่าเป็นหัวเป็นเงาจักแนวใดบ่ฮู้นำเพิ่นเอาลองผมดู อืม วิธีการเอาของเฮาเท่าธรรมศาสตร์ได้นี่ มันมันจะเกิดได้อยู่น้ำแรงน้ำธรรมชาติล่ะ น้ำแรงนั้นต้องต้องเป็นน้ำที่ที่บ่มีสารเคมีเจือปน ถามว่ามันคำว่าสะอาดนี่ก็หมายความว่า มันสะอาดปราศจากพวกสารพิษพวกเคมีแต่ว่ามันบ่ได้สะอาดแบบ แบบแบบเขาเรียกว่าเออ ปราศจากพวก ไอ้ ปิงพวกแมลงพวกหยังแต่ว่าเฮาพินๆเอาจังซี่เก็บเอาจังซี่บัดเฮาไปต้มอีกเที่ยนึงเฮาไปลวกอีกเที่ยนึง หรือผู้บางคนกินดิบเลยก็ได้เขาไปล้างออกดีๆ ก็ได้อืมแต่ว่ามันมันมันเป็นพวก เขาคันแม่นภาษาอีกอย่างหนึ่งเขาเอื้อนแบบให้มัน มันดูดีกับสาหร่ายอีสาน วิธีการเอาเด้อเอาไม้พินเอาคอยเล็มเอามันก็จะเป็นหัวเขาเรียกว่าเป็นเป็นหัวเป็นเข่ามัน เป็นเข่าคือจะเป็นมูอยู่สินี่นี่เป็นมึงคึมๆนี่บ่แม่นหยังเด้
ดำดำใต้น้ำ
เอออยู่ดำๆอยู่ใต้น้ำวิธีการเอาก็เอาไม้พินพิน
บางคนมันก็สร้างเลย
บางคนก็เศร้าเลยแล้วแต่ แต่ว่าถ้าจะให้ดีพินเอานี่มันจะสะอาดเนาะ
มันมีฝุ่นเหรอ
เออบ่มีฝุ่น นี่คือเอาแบบใจเย็นแบบบ่มีฝุ่น อืมนี่นี่คือการเอาว่าสิว่าเห็นที่เฮ็ดกินก็เลย มื้อนี้ก็เลยได้สบโอกาสตั้งอยากมาเบิ่งแหล่ง วัตถุดิบเอามาแต่ไสกินกันจังไดเฮ็ดจังไดคือคือมีเท่ากินจังซี่นะ ก็จะเป็นริมห้วยริมห้อง แต่ว่าก็ มันบ่ทันดอกเออมันอันนี้ก็ก็ได้ถึงเวลามันก็ยุบไปเองมันตายไปเองมัน กูดู โอ้ปลาแตกเบิดว่าซั่นมี มีไม้มีคนมาเอาแล้วว่าซั่น ไผๆก็มีแต่น้ำมนต์ล่ะเรามาว่านสองมื้อซ้อน พี่น้องเอ้ย เสพมนต์เพิ่นมา เอาไปให้พี่ให้น้องเพิ่นว่าเอาบ่หลายเด้ล่ะเพิ่นว่าเอาทีละเงาเอาเงาเดียว
มันเป็นเงา
เอาเป็นเงา
แต่ข้าวเงาเงาเดียวก่อน
การเอา การเอาเป็นเอาเอาเอาเป็นเงาถ้าบ่ว่าเฮาเอาไปขายเอาไปหยังนี่เฮาเอาแค่เงาเดียวเงาหยังพอกินนี่ก็ได้กินแล้ว ส่วนใหญ่คนคันเห็นคักๆก็เอาไปขายเขาก็เอาหลายผินเอาเบิดแล้วนี่เขาบ่จงดอก แรงมันถ้าคือเห็นปึ๊บนี่ คันบ่โดนประมาณมันอยู่ได้จักมื้ออาทิตย์
จักเดียว
ที่จริงอายุมันอยู่บ่โดนเด้
มันบ่แซ่บ
เออ แต่ว่าเอาไปตุนหรือเอาไปเก็บเอาไปแช่นี่กินบ่แซ่บเด้อ ต้องสดๆแบบนี้เท่านั้นกับอีกอย่างหนึ่งก็กับผู้ ส่วนมากผู้เอาไปขายเขาเอาไปจำนวนมาก เขาก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง ได้จากเขาปึ๊บ ก็เอาไปเฮ็ดกินเลยก็ก็ทันก็แซ่บเพราะว่าเขาเอาขึ้นวันแต่คันพวกเอาไปไป ไปเปิดปากถุงแล้วก็แช่เย็นไปน่ะมันข้ามคืนบ่แซ่บมันก็กินได้อยู่แต่บ่แซ่บ เออก็บ่ดีเท่าจั่งซี้ แต่ว่าอายุมันบ่ฮู้ว่ามันอยู่ได้จักแต่ว่าถามพ่อเพิ่นว่ามันบ่โดนเดะจักหน่อยมันก็ เดี๋ยวมันก็ตายยุบไปเองมันมันก็สิ สลายไปเองมัน โดยธรรมชาติเดี๋ยวมันก็กลับคืนมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮือนก็ ดับเบิดอ่ะ
อืม นี่นี่นี่เขาต้องล้างเลยวิธีการวิธีการเอาเด้อ เออนี่นี่
จังบ่ได้ เนี่ย
อืม
เท้าเป็นเหงามาเลยมันเนี่ยลาย
เออ ถ้าเอาเป็นเอาเป็นปุ่มไปทีเดียวขี้เหนียมันหลาย มันก็ไม่คอยปันปันปันออกเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดกิน เฮาเฮาเฮาต้องพิถีพิถันแน่ไปถึงเฮาก็เฮ็ดเลยเพราะไปล้างน้ำนี่ ซาวซาวซาวขึ้นแล้วก็บีบน้ำออก คือเฮ็ดใน อี พี นั่นล่ะผู้ใดไปย้อนเบิ่งก็ได้วิธีการเฮ็ดมันก็อยู่ อี พี นั่น แต่ตัวนี้ก็สิเฮ็ดให้เห็นอยู่ดอกว่า วิธีการเฮ็ดอีกรอบเพราะว่าถ้ามีโอกาสปีละครั้งได้นี่ ปีละครั้งแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดกินจักเทื่อเท่านั้นล่ะแล้วแต่แหล่งหม้องใดมันมีอีกแต่อยู่นี่มันมีหม้องนี้ อืม แต่ว่ากับ เอ่อ ก็บ่ได้บ่แจ้งบ่กล่าวพิกัดแล้วแต่อยากหาหาเอา บ่แม่นหยังดอกบอกไปหลายกล่าวไปหลายก็จักไผเป็นไผมั่วกันอยู่ เอออันนี้ แล้วแต่ไผมาหาพ่อเอาเอง นี่ วิธีการเอาปึ๊บถุงหมากกะแลงมาใส่เด้อ ปั่นปั่นปั่นไป อืมเฮาสิเดินลุยแห้งก็บ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไป เฮ็ดให้เท่าเขาคุน ผู้เอามันก็เอายากขี้เหงื่อมันสิไปปั่นน่ะ เพราะว่ามันเป็นสาหร่ายมันเป็นไอ้เป็นอันนี้อยู่แล้วขี้ฝุ่นเขาน้อยๆเนี่ยก็เอาแล้วได้บาดนี้ เออเฮาต้องคอยใจเย็นเอา นี่ ตอนมันเฮาก็มาร่อน อย่างมาร่อนตรงน้ำสะอาดเห็นบ่ กวาดออกนี่ ค่อยๆร่อนร่อนร่อนเอาขี้เหงื่อออกได้นี่ คือเอาขี้ฝุ่นมันออกร่อนร่อนเอานี่คือการ พิธีพิถันในการ เอาเท่า อ่า นี่ นี่คือการพิธีพิถัน แล้วก็หูดลงใส่ถุงปั๊บเนี่ยถุงหมากกะแลงก็เริ่มได้แน่ละ
นั่นแหละ ต้องหัวหนึ่ง
นี่เงามันบ่นี่
อืม
นี่นี่เงามัน นี่วิธีเอาอีกวิธีหนึ่งก็คือมือซ้าวเอาเลยขวดกวดกวดเอาแต่ตัวนี้ สิบ่ดีเท่าไหร่เพราะว่า มันมันได้ขี้เหงื่อขึ้นมาแต่ก็ไปโซล่างเอาพุ่นน่ะมึงติล่ะอันใดมามันก็เป็นแบบนี้ แล้วทีมคันเอามันก็จะเป็นแบบนี้เราต้องไปคัดไปเรียกไปหยัง แต่ว่าส่วนมากพวกเขาเอาไปขายเขาก็เอาจังซี่ติเขาไปเฮ็ด ล้างออกผู้บางคนล้างดีบ่ดีเนี่ย เท่านี้ มันซื้อกินนี่มันอยาก ถ้าบ่ฮู้ใจกันอีหลีนี่บ่ค่อยอยากซื้อปานใดเด้ แต่ถ้ามันบ่มีกันอยากอีหลีจำเป็นก็ต้องซื้อมามา มานี่เอาทำความสะอาดเอาแต่ว่าของเราเอาเองแนวนี่สบายปลอดภัย พุ่นน่ะคันพินเอาแนวนี่มันจังซี่นี่นี่นี่ อุ้ยว่ามันแพร่มาเลย อืมว่ามันตำหูก นั่นเส้นเป็นเส้นอยู่ นี่ อ่ะ อี พี นี่ก็จะประมาณนี้เนาะนี่คือแรงเท่าเด้อพามาเบิ่งแรงเท่าซื่อ เนี่ยแรงเท่า พามาเห็นซื่อว่าเออ ว่าเขาเอากันจังไดกินจังไดนี่นี่นี่มันเป็นจังซี่นี่ นี่พี่น้องมันก็จะเป็นเงาจังซี่นี่นี่นี่ นี่เป็นก้อนจังซี่แต่จะให้ดีเอาไม้พินเอาเด้อคือเพิ่นพินนี่ นี่แต่ผมซ่าวขึ้นมาแนวนี่นี่ทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามันมันมัน มันสิมีขี้เหงื่อในเล็กน้อยบ่คือพินละไป กวนล่างได้นี่ นี่คือเส้นเท่าเฮาเท่าธรรมชาติเบิ่งให้ออกแยกให้ออกแล้วเพราะว่าบางเทื่อมันก็เป็นขี้ไข่น้ำก็มีเด้ ถ้าคนเบิ่งบ่เป็นก็บ่เป็นอีหลีล่ะอย่างผมนี่บ่รู้ดอกคันแม่นไปเห็นหม่องมันก็ได้ บางเทื่อก็เป็นตะไคร่น้ำเออขี้ไคร่น้ำแต่มันก็เป็นก้อนคือเท่ากันเด้ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นก้อนแบบนี้มันมัน แต่ว่าคันผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ว่าเท่าแน่นอนมันจะเป็นประมาณเนี่ย
คำว่าแม่นแท้
แม่นแท้
กิน อัดกินผู้เดียวจังสิเบิด
<laughs> โอ้บ่ฮู้ว่ากินกับพ่อใหญ่แปร
ปลอดภัยครับ
ว่าซั่น
ปลอดภัย
เออ ของแท้
ส่วนเพิ่นไปเอาอยู่บันทองคำเพิ่นว่าเอ้ยไปยังไกลแท้วะ
นี่นี่นี่ โอ้
อยู่หัวหน้านี่
อืม
น้ำไหลผ่านอย่างดี
เออ ตรงนี้มันมันเกิดกระย้อนน้ำมีแรงน้ำไหลเด้พี่น้อง ตัวนี้ก็แม่นอันนี้ก็มีส่วนในการ เกิดเท่าถ้าส่วนใหญ่เขาเบิ่งในคลิป ที่ช่องใหญ่ๆที่เนี่ยนี่เขาเขาก็มีน้ำแรงน้ำไหลผ่านเด้ จากที่เขาเบิ่งในคลิปอะ แต่ว่าในอยู่ภาคเหนือเขา อ่าอยู่อยู่เหนือเขาเนาะเพิ่นเฮ็ดมันมีน้ำไหลผ่านภาคเหนือเขาน่ะ ส่วนน้ำน้ำมันไหลผ่านก็คือ คือมันมันเป็นมันตัวนั้นมันเป็นเท่าอีกแบบนึงมันบ่เป็นเท่าแบบคือของเฮา อันนี้เท่าตัวนี้มันเป็นเท่า เท่าเท่าที่บ่สามารถกักเก็บได้ หรือมันแปรรูปได้บ่ผมก็บ่เคยเคยลอง นี่ เท่าตัวนี้มันเป็น
โอ้ปลาคอหน่อยหลาย
จัง อ่ะ โอเคพี่น้องบัดนี้เฮาเฮาเฮาเห็นแรงมันแล้วเนาะ พามาเบิ่งวิธีวิธีการเอาเท่าซื่อ แล้วก็ มาเบิ่งแรงเท่า มันก็อยู่ในในห้อง ในท่าน้ำที่มันไหลก็แล้วแต่ ว่าหม่องมันจะเกิดก็คือสิ่งที่ก็เกินเว้าแต่แรกๆแหละหม่องมันเกิดได้ก็คือ อ่า ไอ้แรงน้ำที่ ถามว่าสะอาดบ่บ่ได้เกี่ยวว่าสะอาดหรือบ่สะอาดที่แรงบ่มีน้ำเคไอ้สารเคมีว่าซั่นเถาะ เออบ่มีสารเคมีบ่มีสิ่งเจือปนอ่าจะบ่มีเคมี แล้วก็น้ำท่านน้ำมันก็จะเป็นท่านไหลๆแหน่หน่อยอ่าเป็นทางผ่านของน้ำแน่ น้ำไหลพัด อ่าเฮ็ดให้เท่ามันเอ่อเกิด เกิดไอ้เป็นฟองเป็นไอ้เป็นเชื้อราขึ้นมาเป็น นี่ละอ่าก็เลยกลายเป็น สาหร่ายขึ้น อ่าสาหร่ายอีสาน ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคพี่น้องบัดนี้ เราก็มาทำความรู้จักกับเท่ามา ในระยะหนึ่งแล้วครับ นี่ เป็นเบื้องน้อยๆอยู่นี่ อ่าเดี๋ยวขึ้นไป ข้างบนบัดนี้เฮามูไปทั้งบ้านเดี๋ยวไปเฮ็ดวิธีการเฮ็ดเท่าบัดนี้เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวเสียบตายบัดนี้ อ่ารังสรรค์เมนูออกมามื้อนั้นแซ่บก็ว่าติดใจก็เลยสิมาเอาอีกมื้อที่เฮ็ดกินมื้อนั้นย้อนมึงคลิปได้ ก็เลยย้อนมาว่าซ่ามันมันสิละลายทิ่มนะ ซ่ามันสิเปื่อยทิ่มก็เลยมากินอีกรอบสุดท้ายรอบนี้ก็คือสิรอบสุดท้ายละคันบ่ว่า ท่านอีกก็สิมาเอาอีกอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน มูไปข้างบนเลยตัดไปข้างบน อันนี้แล้วแล้ว อ่ะ อ่ะพี่น้องพี่ น้องพี่ใน
หามันเบิดเลยนะ
โอ้ยยังโคบักทั่วก็มีเว้ย เบิ่งนี่ล่ะ
ดีอย่างอีกแข็งเรือ
โอ้ยรอเสียบตายบ่ได้แหบดอกมื้อนี้อีกแล้วตัวกัน เอาเท่างามงามพี่น้องเอ้ย เอาลองมึงสูตรเสียบม่นก็ได้ดอก สูตรไผสิเด็ดกว่ากัน เออประชันกันไปเลย ไอ้สูตรเพิ่นเพิ่น อ่ะเอาสูตรทั้งหมดเลยเพิ่น เพิ่นอุตส่าห์ไปหาไปน้ำกันมาแท้ๆ คุยกันดีดีเตรียมของ
เดี ดีงานเซลอยู่
เออทีมแผนงานไปโดดไปมังไม่อีกล่ะ โอ้ยตายบ่ยาก เอา
หน่วยเลย
แต่ว่า วิธีการลาบเท่าก็ก็ลงไปแล้วล่ะรอบนั้น เออเป็นสูตรของเชฟตายเพิ่น ตัวนี้เอาเต็มระบบเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ไปเอาเท่ามา จนมาฮอดวิธีการเฮ็ดเนี่ย อ้าวเที่ยวนี้ใส่ใส่วัตถุดิบสดกว่าเที่ยวนั้นเที่ยวนั้นบักทั่วบักทั่วก็อ้วมๆเนี่ย
มัน มีพวกมี
หมุนอย่างเอ้ยน่ะบักทั่วนั่นก็เพิ่นก็เอามา เพิ่นน่ะเอามามาให้กับข้าวเจียวมันได้ไปต้ม
ไปยัง
เอาตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมผักเตรียมวัตถุดิบ ก็สิมีบักทั่วแล้วก็มีใบ ขิงใบข่าบ่หรือใบหยังเอ่ย
อืม
อืมแล้วก็ สะระแหน่หอมเปรย์มีอยู่มีบ่ได้เนาะ
เบิดเนาะ
หอมเปรย์
หอมปรี
หอมเปรย์แล้วก็อีหยังอันนี้ไอ้ ข่า อ่อน
ครับ
ซอยใส่กันอีก เครื่องลาบเทาเด้นี่บ่มันกินง่ายๆเลย เทาน่ะมันมันว่ามันมันมันหายากแล้ว กว่าสิได้กินก็ปีละครั้งแล้วเครื่องมันก็จังคือกันอีกนี่บักแข้ง ขาดบักเขือหืน ไหนว่าหน่วยเดียวนะ <laughs> เอาใส่ตำมีตำเกิดละ เฮ็ดจะได้ซะนะโอ้สองหน่วยอยู่ตัวละ มื้อนั้นหลายเด้มื้อนั้นบักกระต่ายมันใส่ เอาใส่ซ้ำใส่ได้ละเพราะมันกินกิน ใส่เพราะมันติด เออ มันจะกรุบกรุบกรุบแซ่บๆตัว
เขาให้เขาเขาเขาควบขึ้นไปขาสิ
คงคืนไปค่ะ
อยู่ตัวเขา
เครื่องหืน เอาซอยใส่เอาซ้ำนี่ก็ได้แต่จริงใส่จักสี่จักสี่ห้าหน่วยสิพอดี ดีๆเป็นสิบพุ่นน่ะ แต่ว่าก็มีซ้ำนี่เนาะ ว่ากัน หายากก็ได้เครื่องมันนี่
หมู
ลวงไปงานเฉย อืม <laughs> อันเดียวมันจัง
อันไหนเหรอ
ทุกขั้นตอน <laughs> เอาซอยเท่าจักหน่อย ต้องสับให้มันอันนี้เพราะว่ามันจังสิได้ ง่ายต่อการกินเนาะมันเป็นเส้นลายมันยาว มันก็ ตักยากซ้อนยาก อืมเอา นี่
เราตั้งมาเดี๋ยว ใส่
ต้มกบพอได้นี่กบพอตักมา
กระบุ แกใส่เด้อ
เออเดี๋ยวแก ต้มกบก็กับปูสั่นสูตรใหม่นี่ สูตร เชฟมุ่นเพิ่น นี่กบตัวบักใหญ่เลยโอ้ย
เดี๋ยวมันกู
สุดยอดเลย ต้มอ่ะกันนี่ก็อีปูฮะ เดี๋ยวแกะใส่ ปูนะ
แกะตัวเหนือมันเด้อแต่
เอาแต่เนื้อบ่
มองกลางมันเด้อพาเด็ดเด็ดเด็ดดิมัน
เอา ขออยากแกะปูนแป๊บนึงครับพี่น้อง เอาอีปูเฮา เดี๋ยวใส่น้ำร้อนก่อนใส่ลงไปแล้วล่ะ อ่าเสียบมุ่นเพิ่น ใส่ลงไปแล้ว นี่
จะมีละ
นี่เรียบร้อยลวกน้ำร้อนเลยนี่ร้อนในอุณหภูมิ ที่ เอาว่ามันฟดบุกๆลงไป อืม
คือแกงกระดาษตำกล้วย
โอเคเอาตัวเครื่องเอาครบเลย รอคนว่าท่านไปเฮ็ดงานตุ้ยเซยอยู่ โอ้ย เอาอันนี้ตับกบเฮาใส่สองตัวตัวใหญ่อยู่ว่ามันพอดีแล้ววะ เครื่องก็หลายอยู่มื้อนี้ ยั่วกบลงไปอีก เอาคัก อันนี้ปูเฮาเดี๋ยวจังแกะใส่เดี๋ยวให้ตำกบแล้วก่อนตำใส่กันมันสิบ่ละเอียดมันสิแงนะ มันสิควบควบยำติดแขวเพิ่นว่า ก็ที่จริงต้องตำปูก่อน ก็เลยเอากบแล้วก็เลย นี่เครื่องมัน เครื่องลาบเทาเฮา
ใส่มัน ใส่มันเบิดเครื่อง
เออใส่เบิดโลดมื้อนั้นก็ยังเด็ดอยู่ มื้อนั้นก็แซ่บได้เฮ็ดมื้อนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่แต่มื้อนี้ลองสูตรใหม่ เต็มระบบคือเก่ามื้อนี้ เอาปูเฮาก็แก่แล้วอู้กาม ตูหุ้ยส่วนๆกามมันใหญ่แฮง กามตู มาตำมันละเอียดแกะเอาแต่อันนี้มัน ส่วนกระดองส่วนหยังมันก็เอาไว้คือเก่า ตำเอาแต่ เนื้อมัน เอา แจ๋วเอาขออนุญาตตำก่อนบัดให้ละเอียดครับพี่น้อง
นี่เด้อ
เอาใส่ไป
มันสิยากอิหยังกระดาษลาบเทาซื่อ
จวด
มันว่าข้อยบ่เคยดาบไปเหี่ยวนะ
เออปน
ข้อยยังบ่อยาก
บ่ยันออกลูกเนาะเขาเรียกว่า
เออ บ่
เป็นระดับอาจารย์แล้วก็ต้องให้สิทธิ์ว่าเถอะแต่ว่าสิทธิ์ที่ ลวงเลยไปจั่งใดมื้อนี้
หือ
<laughs> สิทธิ์เตลิดมื้อนี้
บอกหัวหอม
<laughs> โอ้ยอืมเอา
อยากให้มันหอมกับพริกผง
อืม
เอ๊ะเอามาอยู่
ผงก็หอมตัวละ
อืม
เอาพริกผงลง
มันสิ
คนใส่
การ
ก็เท่านั้นตัวเท่า
เฮ็ดเท่าใด
เอาข้าวคั่ว มันยากแต่ตอนตัวตัวยากคือเท่าไปเอาเนี่ย <laughs> ม้วนเครื่องอะ ก็
อืม
พอพอเก็บ สิบ่เฮ็ดจั่งใด๋เตรียมเตรียมเครื่องไว้ล่ะ เตรียมไว้เบิดล่ะสิ
เขาเตรียมไปหมดแล้วนี่มาถ่าคนผู้เดียวอยู่บัดโอ้ยมันผีบ้าอีโว้ย
เอาแป้งนัวลงไป ใส่พริกใส่ ข้าวคั่วแล้วก็แป้งนัว อืม
มันสิยากหยังกระดาษลาบเทาซื่อ
อืม ฟึบ
มันว่ามันว่ามันข้อยบ่เคยเฮ็ดเดะเฮ็ดจนกินขี้คร้านแล้วเดะ
ผักลงไป
อืม
แจ๋ว
ตัว
อันหยุดอันที่เมืองถามบุญหน่อยก็ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวเด้อ
จบ
ตัวในตู้ก็ยังมีตัวอยู่
อ๋อนี่ก็ใส่ออกหลายเติบอยู่
บ่มันก็มีอยู่น่ะ
อืม เอา
โอ้ยก็พูดบางทีแหละโปวดปีมือตัวนี้
โทษ มันก็สีไปดิตัวลาบเท่ากันแนวไอ้ตัวให้แนวได้อีกดิ
นัวก็ปรุงเอาบ่
อ๋อปรุงอีกว่าซั่นหอมกับขัวแหน่จักหน่อย
กินหมด
จัดไป โรยพริกแหน่จักหน่อยว่าซั่นนี่นะมันจังจัด หอมนะพริก
เนี่ยต้มมันหัวหนวด
อืม
หัวหนวดก็ใส่น้ำปลาอย่างเดียวเนี่ยจะใส่อื่น
เอาลุย
มันเรียกไปบ่
บุ้ยทำจะได้กินหัวจัน
โอ้ยทำไมด้วย
เออเอา ใส่หอดีปูครบเซตเลยไหม เออ เจ้า
ไปปรุงไหมมั้ง
นะ
มันปรุงเอาไว้ก่อน
ปรุงระบบเขาเห็นเห็นปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ไปมา อืม อืม
หัวปรุงเอาไป
อืม
เนี่ยผม
โอ้ยขาบกคักพี่น้อง เรียบร้อยโอ้ยคักแห้งสดเหงื่อแตกนี่หมอไงสิเบิดสองสามคนก็สิเบิดเว้ย โอ้ยผ่านแซ่บแซ่บ อุ้ยสุดยอดอีดีเลย ใครบ่เคยกินก็ลองไปหากินครับพี่น้อง อีพีนี้ สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ส่องสมปีสมปุ๋ย ฝากให้ด้วยครับเด้ออ่าอีพีไม่เอาเท่ามาลาบ ฝากฝากตอนนี้เสียแม่งอืมอย่าลืมกดกระดิ่งนำจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ อืม เอาวิดีโอ อืม เจ๊ทางนี้แบบนี้อ่ะไม่รู้ว่าพูด มีเบิดหมอเอาที่เรา อืม หิวน้ำละอืมหลายอย่างเลยอืมเนี่ย <laughs> มันยังเข้ากันกินโดนๆนี่จะใจเย็นโอ้ยเธอจะกบเครื่อง อ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปครับพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะก็คงสวัสดีครับตามนี้อ่ะ <coughs> โอ้ยเดี๋ยวเนี่ย อืม